สังเกตดูว่าผิวหนังเขาสวยมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ครับดูผิวหนังของควายตัวนี้นะครับผม เนี่ย
อ้วน
ผิวมันแผลบเลยเดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะ อ้วนมากครับ เออ อ้วนเป็นลูกขนุนเลยนะครับผมนะ
เอาน้ำใส่หลังมันยังไม่ไหลเลยควายผมนี่แหละมันอ้วน
ครับ
ผมโทษให้เห็นอยู่นี่
ทนโทษ
เออเห็น เห็นภาพ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่พูดเฉยๆพูดเฉยๆใครก็พูดได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นพ่ออยากจะให้ลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าควายเราค่าแสนหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนหรือไม่ก็มากกว่านั้น
ครับ อืม ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม รบกวนพ่อใหญ่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายบุญเกิดแสนคำ อยู่บ้านโพงามหมู่สี่หนองทับไทยพนมไพรร้อยเอ็ด
ครับผม รบกวนพ่อใหญ่ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสาม
ครับ
แปดหกเก้า
ครับผมพ่อใหญ่อะไรนะครับ
พ่อใหญ่บุญเกิด
ผมขอเรียกพ่อใหญ่บุญเกิดนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ขอเรียกสั้นๆว่าพ่อใหญ่นะครับผม <laughs> เนี่ยพ่อใหญ่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วครับผม
เลี้ยงมาประมาณสามปี
เลี้ยงมาประมาณสามปีอันนี้เลี้ยงแต่ควายอย่างเดียวเลยเปล่าครับหรือว่าเคยเลี้ยงวัวมาด้วย
วัวก็เคยเลี้ยง
อ๋อวัวก็เคยเลี้ยง
แต่มันวัวมันค่ามันน้อยสามตัวสี่ตัวยังมันยังไม่เท่าควายตัวหนึ่งไม่ราคาไม่เหมือนควาย
อ๋อควายราคาดีกว่า
ราคาดีกว่า
อืม ผมเห็นควายของพ่อใหญ่นี่ เชื่องมากแล้วก็ ผิวเขาดีมากเลยพ่อใหญ่มีเคล็ดลับการเลี้ยงดูแบบไหนครับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ก็กินหญ้าธรรมดาเนี่ยแต่ไปเจอ ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยได้ยินเขาพูดอยู่ในโทรทัศน์เออมันจะดีเหรอมีเงินไม่มีก็ยืมเขาไปซื้อมาลองดู
อ๋อตอนแรกครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
ครับ
พอกินแล้วมันจะดีแล้วไม่ดีฟังดูไปดูมามันอ้วนขึ้น
ครับ
อ้วนขึ้นมันพอใจมากไม่ต้องพูดมากเนี่ยมันมันอ้วนเต็มที่เลยกินแล้วมันอ้วนมันพอใจมาก
นี่ ครับ
ราคามันก็เพิ่มราคาควายแสนเดียวมันเพิ่มขึ้นสองแสนกว่า
อืมเนื่องจากอะไรบ้างครับสุขภาพของเขา
มันมันอ้วนขึ้นมันดูดีเลย
มันดูดีคือผิดหูผิดตาเลยป่ะครับ
ผิดหูผิดตามากเลยใครมาเห็นเขาว่าไม่ใช่ควายตัวเก่าเมื่อก่อนเนี่ยผอมกินอะไรมันก็ไม่อ้วนขนาดนี้
อ๋อครับอันนี้คือกินได้กี่เดือนแล้วครับผม
ประมาณสัก กินกล่องเดียวนะมันอ้วนขึ้นมานี่
กล่องเดียวเอง
กล่องเดียวเอง
อ๋อประมาณเดือนกว่าแค่นั้น
ประมาณเดือนกว่า
อ๋อประมาณเดือนกว่านี่ก็คือเห็นผลเลยชัดเจน
เห็นผลเลย
อืม
ทีนี้ทีนี้พอพ่อเห็นผลแล้วตัวลูกมันยังไม่ได้กินพ่อกำลังสั่งอย่างเมื่อวานนี่
ครับ อ๋อกำลังสั่งเพิ่มอีก
ครับจะให้ลูกมันอ้วนเหมือนแม่มัน
ครับ
คิดว่าค่ามันจะ ขึ้นไปสูง
ครับผมอันนี้ผมเห็นพ่อใหญ่ถือใบไว้
ใบอุ้มท้องเบิ่มพันล้านมันจะคลอดเดือนสิงหา
อ๋อจะคลอดเดือนสิงหานี่เอง อืม
แต่ตัวลูกมัน ได้ปีหนึ่งมันลูกไอ้เพชรลำพู
อ๋อลูกเขาเพชรลำพู
เพชรลำพูคิดว่ามัน ดังอยู่ในคลิปแหละมันคิดว่ามันดีถ้าถึงสามปีมัน ได้ยินแต่เขาพูดกันว่า ตัวละล้านสองล้านคิดว่ามันจะไปถึงเกือบจะถึงเขานั่นแหละ
ครับ อืมถูก
<laughs> เขาจ่ายลูกดี
จ่ายลูกดีอืม
เออเขาจ่ายลูกมาดี
ผมก็พอได้คุยกับพ่อใหญ่คร่าวๆแล้วว่ามีคนแวะเวียนมาชมเรื่อยๆนะครับใช่ไหมครับควายที่นี่
ครับ
อ๋อเขามาให้ราคาด้วย
เขามาให้ราคาพ่อบอกว่าห้าแสนเขาบอกว่า ต่ำกว่าห้าแสนได้ไหมพ่อว่ายังไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวมันเป็นควายสามตัว
อ๋อ
อยู่ในท้องก็มันคลอดออกมาแล้วปีกว่าแล้ว
ครับ อืม
ลูกมัน คิดว่ามันจะดีไปมันเลี้ยงมันเชื่อมด้วย
เลี้ยงเชื่องด้วย
เออเรียกชื่อมันก็วิ่งมาเลย
นี่ ครับชื่ออะไรครับนี่
นำโชค
นำโชค
ตัวลูกมันนางโหง
อ๋อนางหง
ครับ
<laughs> แถวนี้เขามักเลี้ยงควายป่ะครับหรือว่ายังไงครับ
มัน เลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละแต่เขา เลี้ยงแบบสมัยเก่า
ครับ
ไม่พัฒนาสายพันธุ์
อืม
พ่อพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น เริ่มพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น ตัวพี่มันตัวลูกมันนี่แหละ
ครับผม
มันดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นมันไม่เคยมีควายตัวสวยอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่ถือถือว่า สวยมากเลยใช่ไหมครับนี่
คิดว่ามากนั่นแหละคนเดินจะว่ามากเหมือนตาหรือเปล่า
<laughs> ครับผมนี่
มันหาไม่ค่อยมีค่อยเจอควายเนี่ยมันตัว มัน
กี่กี่ปีแล้วครับนี่ควายตัวนี้ครับนี่แม่เขา
แม่เขาประมาณสามปีกว่าแล้ว
ลูกลูกลูกที่สองในท้อง
ลูก ลูกที่สาม
อ๋อลูกที่สามในท้อง
ลูกที่สามในท้อง
อ๋อลูกที่สามในท้องนะครับผม นี่สังเกตดูว่าผิวหนังเขาสวยมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ครับดูผิวหนังของควายตัวนี้นะครับผม เนี่ย
อ้วน
ผิวมันแผลบเลยเดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะ อ้วนมากครับ เออ อ้วนเป็นลูกขนุนเลยนะครับผม นี่ครับผม
เอาน้ำใส่หลังมันยังไม่ไหลเลย
เอาน้ำใส่แล้วน้ำยังไม่ไหลเลยใช่ไหมครับนี่
อ่ามันเป็นเป็นร่อง
เดี๋ยวผมให้ดู เป็นร่องเลย <laughs> อ้วนมากครับ <laughs> เหตุผลที่เขาอ้วนขนาดนี้
เพราะ
พ่อใหญ่มี เคล็ดลับยังไงบ้างครับ
มีกินดีผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยนี่แหละ
ผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเลย
ครับ
อืมพ่อใหญ่ได้กินหัวอาหารอะไรอย่างอื่นไหมไม่ได้กินเลย
เงินแต่ขนาดคนก็ยังไม่ได้กิน
<laughs> ครับผม
ไว้กินแต่หญ้าอย่างเดียว
<laughs> ข้าวควายกินแต่หญ้าใช้หญ้าอะไรครับที่นี่
หญ้าเนเปียหญ้ากินนารีนี่แหละหญ้า
อ๋อหญ้าเนเปียหญ้ากินรี
หญ้าหวาน
ครับผมหญ้าหวาน อ่าพ่ออยากให้กินแบบไหนบ้างครับ
กิน ควายเนี่ยให้มันกินตอนเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงไปถึงแปดโมงมันกินอิ่มมันจะนอน
ครับ อืม
นอนพักผ่อนมันจะอ้วน
ครับผม
แล้วนี่บ่ายสาม สี่โมงมันค่อยลุกขึ้นกินอีก
อืมครับ ฟางให้ช่วงไหนครับพ่อใหญ่
ฟางเอาให้ตลอดเลยมัน มันออกจากหญ้ามันก็กินฟาง
ครับผมแล้วกินดีมีชัยพ่อใหญ่ให้ให้ช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงตอนเช้า
ให้ตอนเช้าเลย
ผสมกับลำสักหน่อย
อ๋อนี่คือพ่อใหญ่ผสมกับรำด้วย
ลำแล้วก็ใส่น้ำ
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำ
ให้นะใส่น้ำให้กิน
ครับผม อันนี้พ่อใหญ่มีการเช็ดตัวด้วยไหมครับหรือว่าไงครับถึงตัวเขามันขนาดนี้
ไม่ได้เช็ด
ไม่ได้เอาเช็ดใช่ไหมครับ
ไม่ได้เช็ดเลย
ถ้าเช็ดเนี่ยจะเงากว่านี้เยอะเลยครับผม <laughs> ตัวนี่ สุขภาพผิวอะไรขนเขาจะสวยกว่านี้เยอะเลยครับผมพ่อใหญ่ลองดูนะครับ
ครับ
<laughs> นี่ ก็มีวิธีที่การเลี้ยงที่แบบบ้านๆเลยนะครับพ่อใหญ่เนาะ
บ้าน
เลี้ยงบ้านๆแต่ว่าควายนี่เขากล้ามาให้ราคาถึงหลัก ห้าแสนนะครับผม
ห้าแสน
คือสวยขึ้นผิดหูผิดตาเลย
คิดว่าลูกมันถ้ามันถึงสามปีคิดว่าแต่ลูกมันคิดว่ามันจะได้ห้าแสน
อ๋อเอาแต่ลูกใช่ไหมครับ
เอาแต่ลูกที่คลอดแล้วยังไม่ได้คลอดถ้าคลอดออกมาอีก
ครับ
คิดว่ามันคนละอย่างกัน
อ๋อ <laughs> นี่
ถ้ามันเป็นตัวเมียเนี่ยมันโชคใหญ่เลยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยไม่ดีจริงๆเขาไม่เขาไม่ทำพันธุ์
แล้ว ครับผม ครับ
เขาเป็นขายวันนี้ถ้าเป็น
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะค่ามันสูง กับสองเท่าตัวผู้เลย
อืมสองเท่าเลยใช่ไหมครับ
สองเท่า
อืมพ่อใหญ่ครับ และอย่างเช่นถ้าเราดูควายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องควายเนาะ ถ้าควายมันสุขภาพไม่ดีอะดูยังไงบ้างครับพ่อใหญ่
โอ้ยมันจะไม่กินหญ้าเลย
อ๋อไม่ค่อยกินหญ้า
ไม่ค่อยกินหญ้านะถ้ามันสุขภาพไม่ดีถ้ามันสุขภาพดีเนี่ยออกจากคอกไปมันกระโดดเลย
เล็มอย่างเดียวเลย
เอากิน
ครับ
ถ้าถูกวิธีจริงๆบ่ายสามโมงค่อยให้มันออกจากคอกไป
อืม
ออกจากโรงเรียนถ้าไปแต่เช้ามันกระโดดมันไม่กินหญ้า
ครับ
ถ้าตอนบ่ายสามโมงมันกินอย่างเดียว
ครับผม
<laughs>
ตั้งแต่ได้กินดีมีชัยเนี่ยก็ สุขภาพเขาก็แข็งแรง
แข็งแรงดีอ้วนอย่างเห็นนี่แหละ
ครับผม
คนส่วนมากมิแต่พูดเฉยๆควายไม่อ้วนอันนี้มันของจริงไม่ได้พูดมาก
อ่า ของจริงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้พูดมาก
ของจริงเห็นกับตาเลยนะครับเนาะ
เห็นกับตาไม่ต้องคุยว่าเออพัน เขาจ้างมาหรือเปล่าไม่ได้จ้าง
<laughs> ครับ
อันนี้ความจริง
ครับผมผมไปที่ไหนอ่ะตอนนี้ก็เจอแต่คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมกินดีมีชัยนี่ ถ้าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยต้องรู้จักนะครับเนาะพ่อใหญ่เนาะ กินดีมีชัยนี่ถือว่าเขาใช้กันทั่วแล้ว นะ
ครับ
อันนี้พ่อใหญ่มีแนะนำแถวเพื่อนบ้านไหมครับ
ไว้แนะนำไปหลายเจ้าแล้วเพี้ยนกันเขามาซื้อหญ้าแนะนำไปหลายเจ้าไม่แพงวิชา
อ๋อ ครับ
มันเป็นอให้ อะไรเขาเรียกไอ้ มันเป็นอายพะไอ อืมมันพูด
<laughs>
มัน ให้ความรู้เข้าไปนี่เราได้บุญ
ครับ ได้บุญนะครับเนาะ
ได้บุญ
อันนี้เหมือนว่าเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเคล็ดลับเลยใช่ไหมครับกินดีมีชัยนี่
เออมันเป็น มันเป็นวิทยาทานให้เพี้ยนไปเออเป็นวิทยาทานเราไม่ต้องไปวัด
วิทยาทาน ครับ ครับ
เราให้เพี้ยนไปได้ความรู้เขาก็ได้ควายอ้วนเขาก็ขายได้เงิน
<laughs> ครับผม
นี่คือวิทยาทาน
วิทยาทานเลย
เออ
อืม นี่สุขภาพเขาดีมากนะครับผม
เออแต่จริงๆแล้วน้ำกินให้ถ่ายบ่อยๆอย่าให้มันดำอย่าให้มันสกปรก
อ๋อ พยายามล้างล้างถังบ่อยๆล้างถังบ่อยๆแล้วก็
ล้างถัง
ใส่กินดีมีชัย
ครับ
อ่าผสมกินดีมีชัยให้เขากินนะครับ
น้ำสะอาดเหมือนคนนี่แหละกินให้สะอาดอย่างคนเลย
น้ำสะอาด ครับผมแล้วกับลูกควายล่ะครับพ่อใหญ่เขามีเขาเรียกว่าอะไรข้อแตกต่างจากที่กินกับไม่กินอย่างไรบ้าง
ฮะ โอ้ยมันก็ กินแล้วมันก็อ้วนเนี่ยอ้วนมันก็สวยมันก็งาม
อ้วนตับเลย
อ้วนตับเลย
ผิวสวย
ผิวสวย
ถ้าถ้าควายผิวเขาไม่ดีครับมันจะเป็นไงครับ
ผิวไม่ดีมันก็เป็นหมองหมองตากแดดมันจะสีเข้มเข้ม
อ๋อผิวเนื้อแห้งๆป่ะครับ
เนื้อแห้งๆหนังแห้งๆอันนี้ถ้ามัน
อ๋อ
เนื้อดีหนังดีมันก็อย่างเห็นนี่แหละ
ครับ
เราไม่ต้องพูดมาก
อันนี้ลูกเขายังกินนมไหมครับพ่อใหญ่
<laughs> โอ้ย หยุดไปหลายเดือนแล้ว
อ๋อหยุดกินนมแล้ว
เออมันจะคลอดแล้วใกล้จะคลอดแล้ว
ใกล้จะคลอดแล้วด้วยนะครับเนาะ นี่ <laughs> อ่าลูกสาวนะครับผม ลูกสาวสวยมากนะครับผมน้ำหงใช่ไหมครับนี่
นางหง
นางหง ลูกสาวชื่อนางหงนะครับผม
ลูกเพชรลำพู
ลูกเพชรลำพู อ่าสวยมากครับตัวนี้ เพชรลำพูนี่มาจากสายไหนครับพ่อใหญ่
เพชรลำพูมาจากสายไหนนะไอ้ทายาทของปานบุรี
ทายาทของปานบุรี
ไอ้ลูกเบิ้มไอ้แม่เบิ้มพันล้านเป็นลูกของปาน
อ๋อ
สายเพชรอุดรก็มาจาก เพชรลำพูไอ้ปานบุรีนี่แหละ
ครับ ครับผม
ทายาทเขา ถ้าเป็นควายสายเลือดเขาแล้วเอาตัวอื่นมาผสมนี่มันจะออกมาดีมากเลย
อ๋ออันนี้คือพ่อใหญ่ชอบเป็นการส่วนตัวไหมครับ
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวเลย
เบิ้มพันล้านมันจะคลอดออกมาเป็นตัวเมีย ได้ลูกนี่
อ๋อ ครับ
ก้าวเจริญก็เป็นตัวเมียถ้าท้องใบเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวผู้คลอดลูกออกมา
อ๋อเพราะเพราะอะไรครับพ่อใหญ่ผมมี
มันไม่รู้เหมือนกันแต่มันออกมาสังเกตว่า
สังเกตนะ
เอ่อถ้าเบิ้มพันล้านออกมามันจะดีทุกตัว
อืม
ถึงติดใจเขาไอ้ควายสวยมันเยอะแยะ
ครับ ครับผม
แต่ให้ลูกมันไม่ดี
อ๋อ
จ่ายลูกไม่ดีมันก็ใช้ไม่ได้
ครับนี่คือการจ่ายเขาจ่ายลูกดีด้วย
เขาจ่ายลูกดี
อืมนี่คือตอบโจทย์ของพ่อใหญ่เลย
เออไอ้วัวห้าหกตัวมันยังสู้ควายตัวเดียวไม่ได้เลย
ครับผม
เราจะไปเลี้ยงให้มันยุ่งยากทำไม
อันนี้คือพ่อใหญ่แกเน้นคุณภาพนะครับผมไม่ได้เน้นจำนวนนะครับผมนี่
ไม่ได้เน้นจำนวนถ้าเยอะๆเราลำบาก
เหนื่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เหนื่อยแล้วทั้งเหนื่อยแล้วก็ได้เงินน้อย
ได้เงินน้อยแต่ว่าอันนี้คือจำนวนน้อยแต่ได้เงินมาก
เลี้ยงน้อยได้เงินมากเลี้ยงมากได้เงินน้อย
ครับ ครับผมแล้วก็การดูแลก็ต้องดูแลดีด้วยนะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออดูแลดี
การดูแลก็ต้องดูแลดีด้วยนะครับผมนี่
ถ้าน้อยตัวเราก็ดูแลดีได้ถ้าหลายตัวมันก็ดูไม่ทั่วถึง
ครับอ่า
อยากจะให้ลองดูมันถึงไม่เสียเที่ยว
ครับ
ถ้าเลี้ยงแล้วมันอ้วนมันสวยมันก็มีค่าเยอะ
ครับผม
ถ้าเลี้ยงไม่กินอะไรเลยกินแต่หญ้าอย่างเดียวมันก็ไม่อ้วน
ไม่สวย
ไม่สวยมันก็ค่ามันน้อย
ครับ ค่ามันน้อย ก็คือจากสมมติอย่างเช่นว่าควายแค่ราคาสองหมื่น พอกินไปอัพพอผิวหนังเขาสวยอ้วนสมบูรณ์เพิ่มราคาไปสี่หมื่นได้เลยนะ
ของพ่อเนี่ยถ้าราคาแสนหนึ่ง
ครับ
กินดีมีชัยกล่องหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นสองแสน
โอ้ครับผม นี่ เพิ่มเท่าตัวเลย
เท่าตัวเลย
ครับ อันนี้คือเห็นผล
เห็นผลอย่างเห็นนี่แหละไม่ต้องพูดเห็นหลักฐานยืนยัน
<laughs> จากท่านยืนยันชัดเจน
ครับ
นี่พ่อใหญ่นี่แน่นอนมากครับผม เลี้ยงก็เลี้ยงแบบ ไม่ได้เลี้ยงเยอะ เลี้ยงเอาแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ เลี้ยงเอาคุณภาพเลย
เอาคุณภาพ
ครับผม ดูแลก็ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
อ่าครับผม นี่ กินไปแล้วก็ไม่ค่อยป่วยด้วย
ไม่ป่วยแข็งแรงดีอย่างตัวลูกนี่
ครับ
สีสันมันดี
สีสันดีนะครับเนาะ
เออสีดี
อันนี้คือถูกโฉลกตรงไหนบ้างครับพ่อใหญ่
ทุกทุกอย่างเลย
ตามที่ตำราควาย
ทุกอย่างเลย ตาแต้มคอขาวขามันใดมันได้หมดหางใหญ่
อืม ครับ
เออ เรามันดีมันมันกลมมันอ้วน
ครับ นี่สังเกตดูผิวของเขานะครับ
เออผิว
ผิวเขาเนียนมาก
เออ
ต้องบอกเป็นผิวควายที่เนียนนะครับผม ต้องบอกงี้ <laughs> นี่
ควายเข้าไปแข่งได้ก็ตัวอย่างนี้แหละสีผิวอย่างนี้แหละ
ครับ ครับผม เอออายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับพ่อใหญ่ผมก็ลืม
ประมาณปีสองเดือน
อ๋อประมาณปีสองเดือน นี่ประมาณปีสองเดือนนะครับ
ถ้ามันถึงสามปีคิดว่ามันใหญ่กว่าแม่มัน
ใหญ่กว่าแม่แน่นอน
ใหญ่กว่าแม่
ครับ
พ่อมันดี
อันนี้พ่อใหญ่วางแผนไว้ว่าจะขายหรือว่าจะโตไปก็จะผสมเป็นตัวไหนดีครับ
ถ้าผสมจะไปผสมกับเพชรสุวรรณมันเท่ากันกับช้าง
อ๋อ นี่พ่อใหญ่แกก็เลือกพ่อพันธุ์ไว้แล้วนะครับผม
ผสมตัว
ครับ
ไม่ใช่ผสมไอ้น้ำเชื้อ
ไปผสมตัว
ผสมตัวเลย
อ๋อ
ข้างละสามพัน
ครั้งละสามพันก็คือขนไปเลยใช่ไหมครับ
ใส่รถไปเลยถ้าผสมออกมาตัวไหนมันหลักล้านเลย
โอ้สุดยอดเลยทั้งนั้นนะ
พ่อเคยไปส่งย่าเขาอาจารย์เทวาอยู่สุวรรณภูมินี่
ครับ
เขาทับตัวไหนออกมานี่ควายบ้านๆนี่แหละ
อ๋อ
ออกมาได้ยังไม่ถึงปีเขาขายสองแสนห้า
เขาไม่ได้รีดน้ำเชื้อบอกพ่อใหญ่หรือว่ายังไง
เขาไม่รีด
เขาไม่ได้เขาผสมจริงอย่างเดียว
เขาไม่รีดผสมอย่างเดียวเลย
โอ้
มันน้ำเชื้อมันเต็ม
อ๋อครับ
มันเต็มมันไม่ใช่น้อย
ครับ
มันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติคือพูดง่ายๆผสมพันธุ์คืออย่างผัวเมียเรานี่แหละมันเป็นธรรมชาติ
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องเอาน้ำเชื้อไปใส่
ครับ นี่ <laughs> แล้วแล้วตามที่พ่อใหญ่ศึกษามาเขาให้ลูกตัวเมียเยอะป่ะครับหรือว่าไง
ลูกตัวเมียเยอะ
ลูกตัวเมียเยอะ
ส่วนมาก
อ่า ส่วนมากนะครับผม นี่ อันนี้ก็พ่อใหญ่แกมองการไกลนะผมถึงการผสม พันธุ์ควายของตัวเองเลยนะผม เนี่ยตัวลูก นี่ เดี๋ยวผมให้ดูตัวลูกนะ นี่ตัวลูกฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง สวยนะผมควายตัวนี้นี่ ถ้ามีคนให้ราคาดีพ่อใหญ่จะขายไหมครับ
ขายถ้าได้เงินเยอะ
<laughs> นี่ครับผม อันนี้คือถ้าคนมาให้ราคาดีพ่อใหญ่ก็จะปล่อยเหมือนกันนะผมแต่
ปล่อย
อยากให้เอาไปเลี้ยงดีๆเนาะพ่อใหญ่เนาะอยากให้เอาไปเลี้ยงดีๆ
ไปเลี้ยงดีๆแต่ที่จริงยังคิด
ครับ
รักมันเหมือนลูก
รักเหมือนลูกเลย
รักเหมือนลูกมันเลี้ยงเคี่ยม
ครับ
เรียกชื่อมันก็วิ่งมาเลย
อืม แถวนี้โรคระบาดเยอะไหมครับพ่อใหญ่
ไม่ค่อยมีนะพ่อไม่ค่อยเอาไปสุงสิงกับคนอื่น
อ๋อแล้วที่เป็น lumpy skin แถวแถวบ้านมีไหมครับ
อะไรนะ
ที่เป็น lumpy skin ในพวกโรคของวัว
มันก็มีเหมือนกัน
แถวนี้ก็มีใช่ไหมครับ
มีมี
อ่า
ไม่เอาไปยุ่งกับเขาน้ำก็มีนอนลงอาบน้ำเลย
ครับผมน้ำของพ่อใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ โอเคครับ
เลี้ยงแบบมันสำเร็จในชีวิตของพ่อแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปวุ่นวาย
ไม่ต้องไปวุ่นวาย
อยู่กับสวนนี่ก็สุขแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> โรงเรียนให้มันสะอาด
อันนี้คือ
ให้มันโล่ง
โรงเรือนต้องสะอาดโล่ง
สะอาด
ครับ
ไอ้หญ้า อ่างใส่น้ำเป็นรางมันนี่ต้องให้มันสะอาด
ครับผม
มันถึง สุขภาพดี
สุขภาพดี อ่า
ไม่ใช่มีน้ำทุ่งน้ำหนองอะไรกินไปสกปรกมันก็ไม่ดี
อ๋อครับผมนี่
เห็นคนนี่แหละ
การใส่ใจสำคัญมาก
สำคัญที่ใส่ใจนี่แหละ
ครับผมนี่
ตากแดดก็ไม่ค่อยตาก
ครับ
เราให้มันอยู่ร่มมันจะสบาย
ให้อยู่ร่ม ครับผม
เวลานอนก็อย่ามันไปตากหมอกหมอกนี่จะทำให้ควายผอม
อ๋อหมอกนี่จะทำให้ควายผอม
โอ้ยสำคัญที่สุดหมอกนี่
อืม
ถ้ามีเอาไปเลี้ยงทุ่งต้องมีผ้าสแลมกลางให้มัน
ครับผม อ่าแล้ววัวเป็นด้วยไหมครับ
เป็นเหมือนกันวัว
เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออ
นี่ ก็สุดท้ายแล้วอยากให้พ่อใหญ่แนะนำ พี่น้องเกษตรกรนะครับผมหันมาใช้กินดีมีชัยครับ
ครับกินดีมีชัยไม่ต้องพูดมากแล้วอย่างควายผมนี่แหละมันอ้วน
ครับ
ถ้าพูดมากๆคนบอกว่า หรือเขาโฆษณาเกินเชื่อมันไม่ใช่โฆษณานี่เห็น
ครับผม
ทนโทษให้เห็นอยู่นี่
ทนโทษ
เออเห็น เห็นภาพ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่พูดเฉยๆพูดเฉยๆใครก็พูดได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นพ่ออยากจะให้ลองดูว่ามันดีหรือไม่ดีเงินพันห้า ถ้าควายเราค่าแสนหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนหรือไม่ก็มากกว่านั้น
ครับ อืม นี่ครับผม อันนี้คือการันตีจากพ่อใหญ่เลยนะผม
ครับ
อ่า ก็ จากคลิปที่แล้วนะผมไปผมไปเจอคนใช้กินดีมีชัยเหมือนกันครับผม คนสอบถามมาเยอะมาก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใส่เบอร์กินดีมีชัยไว้ในคลิปนะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจก็โทรไปสอบถามหรือไปสั่งซื้อได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพ่อใหญ่นะครับผม อ่า มาให้ความรู้ และมาเยี่ยมคอกควายงามนะครับผม อ่า ขอบคุณพ่อใหญ่ครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ